สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่น map Skyblock นะฮะ เป็น Skyblock ที่ไม่ธรรมดาด้วยนะครับ เป็น Skyblock แบบ ที่มันเล่นแบบยากๆนะครับ แล้วก็ hardcore ด้วย แบบเล่นครั้งหนึ่งนี่ตายเลยนะครับ แบบเกิดไม่ได้เลย ก็คือ TNT สักนัดโอ้โห มีแต่ TNT อะไรวะเนี่ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย แล้วที่คุณก็รู้ว่าในกล่องมันก็ต้องมีของไหม้อยู่สองอย่างก็คือน้ำกับลาวา เราที่เราจะเพื่อเราจะผลิต stone นั่นก็คือหินนั่นเองนะครับ เพื่อใช้ในการขยายอาณาเขต เดี๋ยวผมจะทำรอก่อน ขอตัดไม้แป๊บ โอ้ย ตัดนานจังวะ เสร็จแล้ว เราก็มากันต่อเลยดีกว่า วิธีการทำนะครับ ให้คุณแป๊บหนึ่ง ขอคราฟโต๊ะ crafting table ให้คุณขุดตรงนี้ออกไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ นี่ อย่างนี้นะครับ แล้วก็เก็บ TNT มา เก็บมาทำเพื่ออะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ให้คุณ วางรัง วางตรงนี้ไว้ตรงนี้ แล้วก็ลาวาไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ขุดน้ำแข็ง เฮ้ย เฮ้ย ชิปแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยเอ้ยอย่าเอ้ยเดี๋ยว โอ้ แบบ super hardcore เด็กโอ้ยอย่า เฮ้ยจะ เดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ย แม่น้ำช่วยชีวิตเราไว้ ขอบคุณมาก แม่น้ำช่วยชีวิตเราเอาไว้ ขอบคุณมาก ขอบคุณมากเลย โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย โอเค จบ จบ